และความสามารถของสองนักแสดงหน้าใหม่ ก็ไปเข้าตาของคาเมรอนแมคอินทอชจนได้มีโอกาสมารับบทคิม สาวน้อยชาวเวียดนาม ซึ่งเป็นบทที่เคยสร้างชื่อให้กับนักแสดงหญิงระดับโลก อย่างเลียสลองกามาแล้ว
ที่ผ่านมาทั่วโลกเวลาเขาแสดงมิสไซง่อนเนี่ยเขาจะไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเล่นเกินอาทิตย์ละหกรอบด้วยเพราะว่าบทของคิมเนี่ยร้องเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงเราเราก็ต้องมีสองคนที่สลับสับเปลี่ยนกันไป ทั้งคู่ก็ก็ผ่านการออดิชั่นซะจนแบบเฮ้ย ได้ แก้ม-กุลกรณ์พัชร์เล่นสี่แผ่นดินกับเรามา ถ้าใครจำได้เขาจะเป็นคนรับใช้ของคุณเปรมที่นั่งอยู่ที่เปลแล้วก็บอกกับคุณเปรมว่าเนี่ยไม่สบายตัวร้อนเป็นไข้ทั้งคืนเลย อาจจะดูเป็นบทเล็กๆสำหรับจุดเริ่มต้น แต่ว่า ด้วยความเป็นละครเวที ผมว่าละครเวทีนั้นได้เปรียบกว่าละครโทรทัศน์เยอะ ก็คือว่าถึงแม้คุณจะเริ่มเป็นบทคนใช้ก็ตาม คุณยังสามารถมาแสดงเป็นนางเอกได้ <laughs> เพราะว่าละครเวทีมันวัดกันที่ความสามารถ
เพิ่งมาทำงานไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่ ถ้าหากทำพลาดพลั้งขอทุกท่านจงอภัย อาจจะพูดจาไม่รื่นหูยังกับใคร แต่ฉันเองมีฝันสวยงามแสนมากมาย จากใจเต็มเปี่ยมพร้อมจะให้
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับ เป็นลูกสาวของคุณทิพวรรณปิ่นพิบาล
ที่ยากตรงนี้ก็คือเหมือนเราไม่ได้เล่นเป็นคนในประเทศตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นคนไทยด้วยเป็นคนเวียดนามเพราะฉะนั้นก็จะต้องเอ่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของเวียดนามในช่วงสงครามเวียดนามต้องทำการบ้านเยอะ
โอ้คริสอยู่ที่ใด ไปหาไม่ได้ ช่วยฉันที ปราณีด้วยเธอช่วยเปิดได้ไหม ขอร้องอย่าพรากรักไปตอนนี้
น้องเน็ตเนี่ยเคยเล่นอยู่ในองซอมเบิลของเรามาแล้วหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน เล่นตั้งแต่ทั้งทวิภพก็ดีสี่แผ่นดินก็ดีสี่แผ่นดินเนี่ยเล่นเป็นประภัยด้วยเป็นลูกสาวของแม่พลอย แล้วเราก็เห็นพัฒนาการของเขา เราก็รู้ว่าเสียงร้องของเขาเนี่ยมันมันมีความแข็งแรงอะไรบางอย่าง ก็เลยลองให้เขามาออดิชั่นดูกับมิสไซง่อน แล้วเขาก็ได้
นี่เขาอยู่ไหนเมื่อไรจะมา ทอดทิ้งให้ฉันต้องคร่ำครวญหา กับเจ้าตัวน้อยเฝ้าคอยตั้งตา วิงวอนขอฟ้าดลใจให้เขา คืนมาได้ไหม
มันเซอร์ไพรส์มาก มันประหลาดใจมาก คือแบบ เราไม่คิดมาก่อนว่าในชีวิตนี้เราจะได้ผ่านการออดิชั่นที่ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบ มาตรฐานระดับโลกระดับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย สิ่งนี้มันคือสิ่งที่แบบ ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมาเลย